แปลว่าอะไรอะ
สมมติว่าเราเล่นป่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยเลนนู้นเลนนี้
เรา move จากอีกเลนไปอีกเลนหนึ่งไปรุมกระทืบอีกเลนอะไรเงี้ย
เดินไปด้วยกันโจมตีพร้อมกันหรือเปล่านั่นแหละ
ฮะฮะก็เดินไปเป็นแก๊งๆรวมๆกันมั้ง
นี่เหรอครับครูทีมเรา
ตายเยอะแจกคิวให้ฝั่งตรงข้ามแจกตังค์ให้ฝั่งตรงข้ามเยอะ
ตายบ่อย เวลาเราตายอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามก็จะได้เงินนะครับ
แจกไพ่ได้ไหมป๊อกเด้งแล้วกัน
ถ้าแบบเหมือนแบบไปตายแบบง่ายๆอะไรเงี้ยแบบอย่าไปตายฟรีอะไรเงี้ย
ก็คือ carry ครับเป็นคนที่แบบแบกทีมตัวเองให้ชนะอะไรเงี้ย
คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมอะครับช่วยพาทุกคนไปชนะ
คือเหมือนเขาเชื่อใจว่าเราเก่งเราก็ต้องแบกได้แบกทีมให้ชนะ
แบกไปด้วยเอาไปด้วยให้ผ่านด่านไป
buff คืออะไรวะรู้จักแต่ buff ฟ้า buff แดงอะเอาไว้เหมือนเติม mana กับพลังโจมตีอะไรเงี้ย
เวลาเราตีสัตว์ป่ามันก็จะได้ buff แดง buff ฟ้าเสริมความสามารถให้ตัวละคร
การที่เราแบบเพิ่มสถานะให้แบบว่าทีมทีมเราอะไรเงี้ยแบบให้มันแบบว่าตัวละครฝั่งเราเก่งขึ้น
ก็ซัดเลยซัดกลับไปเลยบัฟกลับไปเลย
ผมเองครับผมอ่อนฮะ
อุ้ยกระจอกอ่ะ
ไก่ก็กากกากกาก <laughs> ส่วนใหญ่ผมจะด่าคนอื่นมากกว่า
ไก่กุ๊กกุ๊กอ่อนอะไก่อะ
ก็คือตำแหน่งที่เข้าป่าไปฟาร์มเพื่อหาตังค์
ฟาร์มก็ฟาร์มครับฟาร์มเก็บตังค์
ไฟไหมควายไหมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะเป็นตัวตัวที่ต้องใช้ mana เยอะๆมั้งฟาร์มเพื่อแบบเก็บพลังไปเรื่อยๆเพื่อไปโจมตีอะไรเงี้ยโมโหค่ะแบบว่าไม่ได้ดังใจหัวร้อน
ก็แบบว่าตื้อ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 เซ็นเซอร์ตัวเองตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ย
อย่าอารมณ์เสียดิอย่าเพิ่งไปตีเขารอแป๊บอย่าหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นผมตอนเล่นเกมครับ <laughs> โมโห
ไม่รู้อ่ะตกระดับมั้งตกเลเวลปะ
มันจะเหมือนกับว่าถ้าชนะก็จะได้ rank อะหมายถึงว่ามันก็จะบวกแต้มเข้าไปแล้วก็ยิ่ง rank สูงก็จะแบบเอ้ยกูเก่งว่ะอะไรเงี้ย
เล่นเกมแบบ rank ก็คือแบบสมมติเราชนะเราก็จะได้คะแนนบวกมา
มันไม่ใช่การเล่นปกติที่แบบเล่นเล่นไปแพ้ชนะก็ได้แต่การจริงจังมากกว่าการเล่นปกตินิดนึงใช่ที่มันใช้ flicker ป่าวะ
หายตัวไประยะสั้นๆฟึบฟึบเหมือนแบบว่าเราเคลื่อนที่แบบระยะสั้นแบบในพริบตาอะไรเงี้ย
วาร์ป
วาร์ปปะไม่ใช่ป่าวะ
เป็นพลัง blink ไงมันก็เราก็ blink ได้ไงมันเป็น ulti อ่ะมันเป็นพลังเขาอ่ะแต่ละตัวมันก็จะ blink เข้าไปหาเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
มึงตายแน่กากตดกูทำให้มึงแย่งลูกของกูเนี่ยพี่โม่กันนะกูถุยอิสวะ